สวัสดีครับสำหรับผมแล้วหาดเจ้าหลาวกับอ่าวคุ้งกระเบนฝั่งที่มีศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนนั้นจะเป็นโซนเดียวกันนะครับเดินทางมาทางเดียวกันเพียงแค่พอถึงวงเวียนปาพยูนเลี้ยวขวาไปจนสุดก็จะถึงคุ้งกระเบนถ้าไปทางซ้ายก็ไปหาดเจ้าหลาวดังนั้นในคลิปนี้ผมจึงรวบรวมที่พักหาดเจ้าหลาวและอ่าวคุ้งกระเบนมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ใช้ประกอบการตัดสินใจกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับที่พักที่แรกที่เรานำมาแนะนำกันชื่อเดอะเพียแอทคุ้งกระเบนนะครับเริ่มที่แรกอยู่ปลายสุดอ่าวคุ้งกระเบนขับรถเลยศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนไปตามทางขวาจนสุดทางถนนเส้นทางเดียวกันกับหน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำเดอะเพียจะเลยหน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำไปนิดเดียวที่พักเป็นอาคารห้องพักมองเห็นวิวทะเลอ่าวคุ้งกระเบนไกลๆที่พักมีร้านอาหารพื้นบ้านอร่อยๆอยู่ผมเคยไปกินมาแล้วนะครับราคาไม่แพงห้องพักสะอาดเรียบง่ายพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกให้ราคาที่พักประมาณ 1,900 ถึง 3,400 บาทเรามาฟังรีวิวจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับความคิดเห็นที่ 1 เป็นรีสอร์ทที่มีท่าเรือให้ตกปลาด้านในมีความเป็นส่วนตัวดีเพราะให้เฉพาะแขกที่เข้าพักตกปลาได้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการตกปลาเลยนะเนี่ยความคิดเห็นที่ 2 พนักงานบริการดีมากห้องพักสะอาดพนักงานหน้าฟอนต์ดูแลดีมากถามตอบได้ทุกอย่างเลยแนะนำห้องดีพูดเก่งมากวิวที่พักดีมากความคิดเห็นที่ 3 ห้องพักสะอาดห้องน้ำสะอาดสถานที่สงบเงียบดีเหมาะกับการพักผ่อนแบบส่วนตัวคนไม่พลุกพล่านเตรียมของกินเข้าไปด้วยนะในรีสอร์ทมีแต่น้ำแบบกดอัตโนมัติมีร้านขายอาหารอยู่ข้างๆเดินไม่ไกลมีอาหารเช้าข้าวต้มขนมปังไส้กรอกไข่ดาวกาแฟโอวัลตินมีสะพานให้ตกปลาตกหมึกโดยรวมดีทุกอย่าง ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมมันดีฟบีชรีสอร์ทที่พักอยู่ริมถนนก่อนถึงศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนมีป้ายใหญ่มองเห็นโดดเด่นที่จอดรถเยอะสะดวกสบายห้องพักพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบมีสระว่ายน้ำและบาร์ริมชายหาดราคาที่พักประมาณ 1,600 ถึง 3,600 บาทเราลองมาฟังรีวิวจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับความคิดเห็นที่ 1 พนักงานบริการดีมากห้องพักยอดเยี่ยมแยกห้องชัดเจนวิวสวยนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินสวยมากอาหารเช้ามีหลากหลายเมนูให้เลือกมีทุกสัญชาติและรสชาติอร่อยมากอาหารหมดพนักงานก็เติมให้ตลอดมีสระว่ายน้ำแยกกันระหว่างของเด็กและผู้ใหญ่สะอาดและเป็นสระเกลือดีมากๆความคิดเห็นที่ 2 บรรยากาศดีมากห้องสวยพนักงานบริการ 10 เต็ม 10 อาหารนี่พลาดไม่ได้เลยนะอร่อยทุกเมนูไปมา 4-5 ครั้งแล้วไปอีกแน่นอนเหมาะกับการพักผ่อนสุดๆความคิดเห็นที่ 3 ที่พักสวยสะอาดห้องใหญ่กว้างเตียงนอนนุ่มมากๆหลับแบบไม่รู้เรื่องเลยอาหารเช้าเป็นแบบนานาชาติเมนูจะหมุนเวียนไปในแต่ละวันใครมาจันทบุรีแนะนำเลย ที่พักต่อมาชื่อรัตนปุระบีชรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆกับมันดีฟถ้ามาจากวงเวียนป่าพยูนจะถึงรัตนปุระก่อนที่พักว่างยาวไปถึงชายหาดเจ้าหลาวที่จอดรถเยอะที่พักมีแบบเป็นอาคารและบ้านเป็นหลังๆมีสระว่ายน้ำและโต๊ะนั่งทานอาหารชมวิวพระอาทิตย์ตกได้อย่างสวยงามราคาที่พักประมาณ 1,800 ถึง 3,700 บาทเรามาฟังรีวิวจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับความคิดเห็นที่ 1 สนุกมากเลยสระว่ายน้ำใหญ่น่าเล่นมากอาหารอร่อยห้องพักดีไม่มีอะไรรบกวนให้บริการดีเยี่ยมความคิดเห็นที่ 2 พนักงานดีมากๆค่าห้องไม่แพงเกินไปอาหารอร่อยถูกปากมากวิวสวยสงบปลอดภัยประทับใจมากความคิดเห็นที่ 3 ห้องพักสะอาดสระริมหาดสวยบรรยากาศสงบพนักงานบริการดีอาหารเช้ามีก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากๆเลย ที่พักต่อมาชื่อบูรพาบีชหน้าทางเข้าที่พักมีป้ายใหญ่สีส้มโดดเด่นหาไม่ยากมีลานสนามหญ้ากว้างขวางให้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์จัดสัมมนาได้ห้องพักมีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ให้เลือกห้องจัดเรียบง่ายแต่สะดวกสบายพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกราคาที่พักประมาณ 1,400 ถึง 1,800 บาทเรามาลองฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับความคิดเห็นที่ 1 บรรยากาศดีน้ำทะเลใสน่าเล่นทางโรงแรมยังมีสระว่ายน้ำให้บริการอีกด้วยนะพนักงานเป็นกันเองยิ้มแย้มน่ารักบรรยากาศโดยรวมเงียบสงบเหมาะกับคนที่ชอบนั่งชิลๆอยู่ริมหาดความคิดเห็นที่ 2 ส่วนตัวสำหรับเรานะไม่ได้แย่เลยห้องนอนนอนสบายมากหลับไม่อยากตื่นเลยแอร์ฉ่ำสุดๆบรรยากาศโดยรอบก็ถือว่าดีเลยติดตรงที่ไปช่วงหน้าฝนไม่ได้เดินเล่นชายหาดเลยส่วนเรื่องอาหารก็รสชาติดีนะส่วนตัวชอบอาหารเช้ามากกว่าไว้มีโอกาสได้มาเที่ยวแถวนี้ก็จะกลับมาพักที่นี่อีกสักรอบความคิดเห็นที่ 3 ได้มีโอกาสเข้าพักที่โรงแรมบุรพาบีชเป็นครั้งที่ 2 หลังจากที่ครั้งแรกเคยมานานมากแล้วตอนนี้มีการสร้างห้องเพิ่มขึ้นมีสระว่ายน้ำใหญ่มากๆมีสระเด็กด้วยมีหาดส่วนตัวพื้นที่หาดกว้างสะอาดทรายขาวมีพื้นที่จัดกิจกรรมและลงเล่นน้ำทะเลได้อาหารอร่อยห้องมีให้เลือกหลายชนิดพนักงานต้อนรับบริการดีมีรปภ.ดูแลความปลอดภัยให้ตลอดทั้งคืนเป็นอีกที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำที่พักต่อมาชื่อบ้านบันเทิงรีสอร์ทจากริมถนนมีป้ายเล็กๆสีเขียวโดดเด่นขับเข้าซอยไปเล็กน้อยก็ถึงตัวรีสอร์ทอยู่ใกล้กับชายหาดเพียงแค่เดินข้ามคลองเล็กๆไปก็ถึงชายหาดแล้วนะครับบรรยากาศดีร่มรื่นเหมาะกับการมาเที่ยวกับเพื่อนฝูงหรือมากับครอบครัวปิ้งย่างได้มีซุ้มให้นั่งชิลๆเลยราคาที่พักประมาณ 1,000 ถึง 4,000 บาทนะครับเรามาลองฟังรีวิวจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับความคิดเห็นที่ 1 บริการดีทำให้รู้สึกอบอุ่นคล้ายเครือญาติคุณลุงบันเทิงใจดีมากๆพร้อมทั้งญาติญาติคุณลุงความสนุกสนานเริ่มแล้วที่นี่ความคิดเห็นที่ 2 ดีเป็นกันเองครับบรรยากาศหน้าที่พักก็สุดจริงวิวสวยเล่นกีฬาทางน้ำก็ได้ด้วยเช่นกัน ความคิดเห็นที่ 3 บริการดี ห้องพักสะอาด มีซุ้มให้นั่งปิ้งย่างได้ด้วยนะ ที่พักต่อมาชื่อ Blue River Resort ทางเข้าที่พักจะอยู่ตรงวงเวียนเจ้าหลาว หรือที่เราเห็นกันเป็นวงเวียนปลาพยูนพอดีเลย หาง่ายสุดๆ จะเดินออกมาเที่ยวตลาด หรือหาของกินตรงวงเวียนก็สะดวกมาก ที่พักกว้างมีสวนและสนามหญ้าสวยๆ มีสระว่ายน้ำและที่นั่งชมวิวทะเลยามเย็น ราคาที่พักประมาณ 1,800 ถึง 2,800 บาท เรามาฟังรีวิวจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 การเดินทางไปยังโรงแรมสะดวกง่ายอยู่ตรงวงเวียนเลย ที่จอดรถเหลือเฟือ ห้องพักดีสะอาดแอร์เย็น มีเครื่องทำน้ำอุ่นที่ทำงานได้ไวมาก ที่นอนดีผ้าห่มหนานุ่ม นอนหลับสบาย มีลานให้ทำกิจกรรมทางฝั่งร้านอาหารของโรงแรม ชายหาดสงบมากๆ เหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆสระว่ายน้ำสวย พนักงานดูแลดีสุดๆ ความคิดเห็นที่ 2 รีสอร์ทสวยมาก บรรยากาศดีสุดๆ ใครที่ชอบต้นไม้ แนะนำมาที่นี่เลยชอบมากๆ ความคิดเห็นที่ 3 ห้องสะอาดสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องครบ การบริการดี มีร้านอาหารหน้าชายหาดอร่อย คุ้มราคา บรรยากาศดี ร่มรื่นต้นไม้เยอะ น้องๆพนักงานดูแลดี โดยรวมเราว่าโอเค ใกล้หาดใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นร้านค้าต่างๆ ที่พักมีสระว่ายน้ำสวย ดูแลดี แนะนำเลย ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมเจ้าหลาวทอแสงบีชที่พักมีแบบอาคารและบ้านเป็นหลังๆ มีพื้นที่กว้าง มีสระว่ายน้ำสวยๆริมทะเล ห้องพักบรรยากาศดีเป็นส่วนตัว เหมาะกับการพักผ่อน ราคาที่พักประมาณ 1,500 ถึง 5,800 บาท เรามาฟังรีวิวจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 พนักงานที่นี่น่ารักทุกคน นับตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากรถจะมีพนักงานคอยสอบถามตลอด พาเข้าเช็คอินมี welcome drink ก่อนพาเข้าห้องพักพนักงานที่ห้องอาหารน่ารักมากๆ ดูแลอย่างดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าคราวหน้าไปจันทร์อีกก็คงเลือกทอแสงบีชเหมือนเดิม ความคิดเห็นที่ 2 ประทับใจมากพนักงานบริการดีมาก ห้องพักสวยสบายไม่อับห้องน้ำกว้าง พักห้อง front ติดทะเล มีกระจกหน้าเห็นวิวทะเลเต็มๆเลย น้ำทะเลใสเล่นสนุกมีสระว่ายน้ำด้วยนะ แนะนำสำหรับทุกคนทุกช่วงวัย สงบประทับใจมากไม่ได้รับจ้างรีวิวแต่อย่างใด แค่เราอยากแบ่งปันความประทับใจ ความคิดเห็นที่ 3 รีสอร์ทโอเค ติดทะเลสงบดีครับ พนักงานนิสัยดีทุกคน อาหารเช้าหมูผัดกะปิอร่อยมาก ที่พักต่อมาชื่อชีวารีโฮเทลแอนด์รีสอร์ทที่พักร่มรื่นจัดสวนสวยเป็นธรรมชาติ บรรยากาศดีเงียบสงบ มีสระว่ายน้ำสวยๆ เห็นวิวทะเล บ้านพักเป็นเรือนไม้เป็นหลังๆ สบายๆ อากาศถ่ายเทได้ดี พร้อมระเบียงให้นั่งเล่นหน้าห้องได้ ราคาที่พักประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาท เรามาลองฟังรีวิวจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ราคาที่พักดีไม่แพงจนเกินไป บรรยากาศที่พักร่มรื่น พื้นที่กว้าง มีที่จอดรถสระว่ายน้ำบาร์ร้านอาหาร ห้องพักภายนอกดูเก่าหน่อยแต่ภายในตกแต่งสวยงาม ห้องน้ำ open air อาหารเช้าดีมากมีให้เลือกหลายอย่าง ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักติดทะเลเลยสระว่ายน้ำสะอาด พนักงานบริการดี มีโซนนั่งทานอาหาร อาหารอร่อยทุกเมนู ราคาคุ้มค่ามาก ปริมาณเยอะมาก ถ้าเทียบกับร้านติดทะเล ถือว่าร้านอาหารที่โรงแรมถูกไปเลย ความคิดเห็นที่ 3 ที่นอนดูดวิญญาณมาก ห้องพักสะอาด เงียบสงบวิวดี อาหารรสชาติดี ชอบมาก ไว้มีโอกาสไปอีกจะพักที่นี่อีกนะ ที่พักต่อมาชื่อหาดทรายทองรีสอร์ทที่พักมีแบบบ้านหลังเล็กหลังใหญ่และห้องพักเป็นอาคาร มีห้องจัดประชุมสัมมนา มีสระว่ายน้ำและอยู่ติดหน้าหาด สามารถลงไปเล่นน้ำทะเลได้ เดินเล่นหรือจัดกิจกรรมที่ชายหาดก็ได้ ราคาที่พักประมาณ 1,200 ถึง 2,400 บาท เรามาลองฟังรีวิวจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ไปครั้งที่ 2 แล้วเพราะชอบที่นี่ เจ้าของบริการดีบรรยากาศก็ดี ที่พักสะอาด วิวร้านอาหารน่านั่งเพราะติดชายหาด ถ้ามีโอกาสจะไปพักอีกแน่นอนถึงแม้จะต้องขับรถ 400 กิโลก็ตาม ความคิดเห็นที่ 2 ต้อนรับดีมาก พนักงานเป็นกันเองซื่อสัตย์ลืมของในห้องเช็คเอาท์กลับบ้านไปแล้ว ของที่ลืมไว้ทางรีสอร์ทก็ประสานคืนของให้ประทับใจมากครับ ความคิดเห็นที่ 3 บรรยากาศดี พนักงานน่ารัก ห้องพักสะอาด ร้านอาหารริมทะเลอาหารอร่อย มีร้านกาแฟเล็กๆ ริมหาดไปพักแบบครอบครัวก็ติดใจ และชอบมาก บริการประทับใจ ไว้กลับมาจะใช้บริการใหม่นะ ที่พักต่อมาชื่อเจ้าหลาวคาบาน่ารีสอร์ทที่พักอยู่ติดกันกับหาดทรายทองรีสอร์ทที่พักเป็นอาคารมีสระว่ายน้ำใหญ่สวยงาม มีพื้นที่กว้างขวางติดชายหาดเหมาะกับการพักผ่อนแบบคู่รักครอบครัว หรือเพื่อนฝูงหมู่คณะก็ได้หมด ราคาที่พักประมาณ 1,400 ถึง 4,500 บาท เรามาลองฟังรีวิวจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 อยู่ติดทะเล ห้องพักสะอาดแอร์เย็น สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องพักดี ห้องที่พักพักห้อง pool access สะดวกต่อการเล่นน้ำในสระมากสระว่ายน้ำสะอาดไม่แสบตา อาหารเช้าก็โอเค ความคิดเห็นที่ 2 บรรยากาศดีมากๆ โรงแรมติดหาด อีกทั้งยังมีสระว่ายน้ำไว้รองรับ ทั้งสระสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ มีสนามเด็กเล่นด้วย สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือวิว ได้นั่งชิลริมชายหาดครับ ประทับใจมากๆเลย ความคิดเห็นที่ 3 ห้องพักดี จองแบบ pool access ราคาไม่แพง ดีมาก เปิดประตูลงสระได้เลย เล่นน้ำได้ทั้งวัน ห้องดี หาดกว้างสะอาด ที่พักต่อมาชื่อหาดตื้นคลื่นสวยรีสอร์ทชื่อเดิมคือจาวรีนลอร์ดรีสอร์ทแอนด์โฮเทลนะครับอยู่ติดติดกันกับเจ้าหลาวคาบาน่ารีสอร์ทมีที่พักแบบบ้านเป็นหลังและแบบอาคารที่จอดรถสะดวกสบายมีห้องประชุมสัมมนามีสระว่ายน้ำและลานสนามหญ้าให้จัดกิจกรรมจัดเลี้ยงได้มีร้านอาหารอยู่ริมชายหาดคอยให้บริการราคาที่พักประมาณ 1,200 ถึง 2,500 บาทเรามาลองฟังรีวิวจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับความคิดเห็นที่ 1 ห้องกว้างบรรยากาศดีอาหารอร่อยพนักงานยิ้มแย้มพูดคุยดีเราไปวันธรรมดามีเรากับแฟนเข้าพักเพียง2คนคือแบบทั้งรีสอร์ทเป็นของเราเลยความคิดเห็นที่ 2 ที่พักสะอาดห้องกว้างมีผ้าเช็ดตัวสบู่และยาสระผมให้ที่จอดรถสะดวกที่พักติดทะเลเดินลงหาดสบายมากอาหารเช้าอร่อยมีหลากหลายประทับใจมากความคิดเห็นที่ 3 ห้องพักสะอาดที่จอดรถสะดวกสบายพนักงานให้บริการดีมากร้านอาหารติดริมหาดบรรยากาศดีอาหารอร่อยราคาเหมาะสมหาดทรายสะอาดและสงบ ที่พักต่อมาชื่อทรายขาวรีสอร์ทที่พักอยู่ถัดมาจากหาดตื้นคลื่นสวยรีสอร์ทเล็กน้อยเข้าซอยทางเดียวกับน้ำใสรีสอร์ทจะมีป้ายรีสอร์ทสีน้ำเงินอยู่ตรงทางเข้าหาไม่ยากมีร้านอาหารทรายขาวให้บริการพร้อมซุ้มนั่งทานริมทะเลห้องพักเป็นหลังๆมีทั้งหลังใหญ่หลังเล็กพัก2ท่าน4ท่าน8ท่านพร้อมแอร์ทีวีน้ำอุ่นฟรี Wi-Fi ราคาที่พักประมาณ650ถึง 2,500 บาทนะครับเรามาลองฟังรีวิวจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับความคิดเห็นที่ 1 บรรยากาศดีหาดทรายสะอาดบริการดีอาหารอร่อยรอไม่นานราคาไม่แพงความคิดเห็นที่ 2 ทะเลสวยที่พักสะอาดอาหารสดถูกพนักงานสุภาพเชียร์เลยมีเวลาว่างมาเที่ยวกันนะครับความคิดเห็นที่ 3 ที่พักสะอาดเป็นส่วนตัวใกล้ชายหาดมีบริการร้านอาหารอาหารก็อร่อยมากไปทุกปีเลยบริการดีมากไว้มีโอกาสจะไปอีก ที่พักต่อมาชื่อบ้านสุดขอบฟ้ารีสอร์ทอยู่ติดสะพานปลาสุดขอบฟ้าน้องหมาเข้าพักได้ติดทะเลเล่นน้ำได้สะดวกในการหาอาหารทะเลแค่เดินไปสะพานปลาจะให้แม่ค้าทำให้หรือจะหิ้วกลับมาปิ้งย่างเองที่รีสอร์ทก็มีอุปกรณ์ให้ราคาที่พักประมาณ 1,000 ถึง 4,500 บาทเรามาลองฟังรีวิวจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับความคิดเห็นที่ 1 ที่พักดีๆมีหาดทรายเล่นน้ำได้อาหารทะเลราคาถูกบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่งเหมาะกับการมาพักเป็นครอบครัวสั่งอาหารทะเลจากสะพานปลาที่อยู่ติดกับรีสอร์ททั้งสดทั้งถูกมีอาหารตามสั่งมาส่งถึงห้องจานชามเตาปิ้งย่างพร้อมชอบความธรรมดาธรรมดาที่พอดีพอดี น่าจะได้กลับมาอีกแนะนำเลย ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักดีราคาไม่แพงสะอาดเงียบสงบช่วงตอนเย็นน้ำลงลงไปเล่นน้ำได้ ถ้าใครมาเป็นครอบครัวหรือชอบปิ้งย่างอาหารทะเลสดๆ สามารถซื้ออาหารทะเลสดตรงสะพานปลามาปิ้งย่างได้เลย ที่พักมีเตาและถ่านให้ฟรี จานชามขอที่พักได้ ปูแม่ค้ามีนึ่งให้ได้ด้วย ตอนกลางคืนไปเดินเล่นรับลมตรงสะพานปลาได้ ที่พักจะมีน้องหมาอยู่ 3-4 ตัว ถ้ามีขนมติดไปด้วยก็ดี ตอนเช้าน้ำขึ้น เล่นตรงหน้าหาดล่มๆไม่มีแดด ความคิดเห็นที่ 3 ที่พักสะอาดภายนอกดูจะเป็นบ้านเก่าแต่จริงๆแล้วภายในห้องพักที่นอนห้องดีมาก เจ้าของและพนักงานบริการดีมาก ราคาไม่แพง บ้านพักหลังใหญ่สะอาดกว้างขวาง มีตู้เย็นมีอุปกรณ์ปิ้งย่างให้ยืม และที่สำคัญติดทะเลที่จอดรถกว้างขวาง ต้นไม้ร่มรื่น นอนรับลมทะเลได้ทั้งวัน ติดสะพานปลาใกล้ร้านอาหาร อาหารทะเลสดๆ สะพานนี้เป็นสะพานปู ปูม้าเป็นๆเยอะและสด ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสอยากมาอีกอย่างแน่นอน ที่พักต่อมาชื่อ New Travel Beach Resort นะครับ ที่พักมีป้ายใหญ่สีขาวอยู่ริมทางหาไม่ยากเลย มีพื้นที่กว้างขวาง มีลานจอดรถกว้างสะดวกสบาย มีที่พักแบบอาคารห้องพัก มีแบบบ้านพักเป็นหลังๆ ทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก มีสระว่ายน้ำใหญ่ เหมาะกับการมาพักผ่อนกับครอบครัว หรือมาเป็นหมู่คณะก็สามารถจัดกิจกรรมต่างๆ ได้สบายๆ ราคาที่พักประมาณ 1,800 ถึง 2,100 บาท เรามาลองฟังรีวิวจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับ พื้นที่โดยรอบโรงแรมสวย บรรยากาศดีมากโรแมนติก เหมาะสำหรับการพักผ่อน เหมาะกับเด็กๆ ปลอดภัยไม่มีอันตรายใดๆ อาหารรสชาติถูกปากดี วิวสวยทุกคนชอบเงียบสงบดี พนักงานต้อนรับดีพูดจาเพราะภายในห้องพักก็สะอาดน่านอน ห้องน้ำก็สวยไม่มีกลิ่นอับชื้น โดยส่วนตัวชอบไว้โอกาสหน้าจะกลับมาเยือนอีกครั้ง ความคิดเห็นที่ 2 ชอบมากที่พักติดชายทะเล กว้างขวางมาก มีห้องจัดงานเลี้ยง ห้องพักมีมาก สามารถเลือกได้ทั้งหลังเดียว และเป็นตึกพร้อมสระว่ายน้ำ มีร้านอาหารติดกับริมหาด นั่งทานอาหารชมวิวเพลินๆ อาหารเช้ามีหลากหลาย สามารถเลือกได้เลย พนักงานก็บริการดี ความคิดเห็นที่ 3 ได้เข้าพักที่นี่จากการไปเที่ยวกับบริษัท เป็นที่พักที่กินอิ่มนอนหลับดีที่สุดเท่าที่เคยไปเที่ยวกับบริษัทมาเลย ลมเย็นสบายห้องพักกว้างขวางสะอาด อาหารเช้ามีเพียงพอและหลากหลาย ในห้องพักมีน้ำดื่มให้ 3 ขวด มีพื้นที่ทำกิจกรรม สามารถทำกิจกรรมกลุ่ม ทำกิจกรรมริมชายหาดได้ บรรยากาศดีมาก ตอนเช้ามีอาหารมากมายหลากหลาย รสชาติก็อร่อย ที่พักสุดท้ายที่เรานำมาแนะนำกันชื่อเจ้าหลาว New Forest Beach Resort นะครับ เป็นที่พักสุดท้ายปลายถนนหาดเจ้าหลาวก่อนจะขึ้นเขาไป ไม่ติดหาดแต่สามารถเดินข้ามถนนไปได้ ฝั่งตรงข้ามถนนก็จะมีร้านอาหารอร่อยๆหลายร้านเลยนะครับ ที่พักมีแบบบ้านพักเป็นหลังๆและเป็นห้องห้องห้องสะอาด พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก บรรยากาศดีเงียบสงบ ราคาที่พักประมาณ 1,200 ถึง 8,000 บาท เรามาลองฟังรีวิวจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ห้องพักสวย สะอาดหอม อาหารเช้าอร่อย พนักงานบริการดี จุดจอดรถก็โอเคมาก มีโต๊ะให้นั่งชิลเล่นเยอะแยะ มีจุดถ่ายรูปเยอะ สามารถสั่งอาหารฝั่งตรงข้ามมากินได้ ถ้าไปจันทร์อีกผมก็จะแวะไปพักอีกนะครับ ความคิดเห็นที่ 2 พนักงานน่ารักคอยต้อนรับอย่างดีเยี่ยม อาหารอร่อยมากๆ เด็กๆชอบมาก มีเมนูสำหรับเด็กๆ ห้องพักสะอาด และสระว่ายน้ำก็สวยมากๆ ความคิดเห็นที่ 3 พนักงานบริการดี บรรยากาศดีมาก ถึงไม่ได้เล่นน้ำทะเล แต่มีสระน้ำให้ได้เล่น ห้องพักสะอาด นอนหลับสบาย แนะนำเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำที่พักหาดเจ้าหลาวจังหวัดจันทบุรี พร้อมความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการ นอกจากที่พักที่เราแนะนำนั้นก็ยังมีที่พักดีๆสวยๆอีกมากมาย มีหลายระดับราคา หลักร้อยก็มีมากหลักพันก็มีเยอะ สามารถเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณของแต่ละคนได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามผมขอแนะนำให้โทรสอบถามกับที่พัก หรือทำการจองล่วงหน้าก่อนออกเดินทางกันด้วยนะครับ เพราะบางทีถ้าเราไปหาที่พักที่หน้างานเราก็อาจจะเจอกับที่พักที่มีแขกกรุ๊ปแขกเหมาจนที่พักเต็ม เราก็อาจจะต้องเหนื่อยกับการขับรถวนหาที่พักกันอีกนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดเคยไปใช้บริการที่พักที่เราแนะนำในคลิปนี้ หรือไปพักที่พักอื่นๆมาอยากจะเสริมเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำที่พักที่ไหนโปรดติดตามรับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านเที่ยวให้สนุกเดินทางปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ